สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะผมท็อปสุดยอดวันนี้เนี่ยมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยกับท่านอาจารย์เรื่องของแพทย์แผนไทยนะครับนี่ถือว่าเป็นอาจารย์แม่นะฮะนี่อาจารย์ผมเองสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ก็คือท่านอาจารย์พิมพิสาอภิเมธาวัฒน์ปัจจุบันเนี่ยอาจารย์เปิดศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยอยู่ ก็คืออยู่ตรงตำบลบางเลนก็คือซอยบางเลน ยี่สิบสามทับห้าเนี่ยท่านผู้ชมอำเภอบางใหญ่ ตรงข้ามกับตลาดสดดอนพรมเนี่ยวัดโบสถ์ดอนพรมหาง่ายนะเข้ามาหาอาจารย์ ทีนี้วันนี้เนี่ยที่ผมมากราบอาจารย์มาพูดคุยเพราะว่าประเด็นครับอาจารย์ตอนนี้โรคยอดฮิต ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมไม่พูดนะเอาแค่ว่าโรคยอดฮิตตอนนี้คนก็ ตื่นตัวแล้วก็หาสมุนไพรมารับประทานมากินบางคนเอามากินป้องกันบางกินรักษาบ้างบอกว่ารักษา อะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาที่จะต้องทำคลิปนี้บอกท่านผู้ชม ตอนนี้ฮิตๆเลยเนี่ยที่เรื่องของลดไข้เนี่ยอาจารย์ที่เขากินกันเนี่ยมีฟ้าทลายโจรนะตัวย่อฟอตจกระชายขาวพลูคาวขมิ้นชันขิงข่าตะไคร้มะนาวมะกรูดหอมแดงกระเทียม นะตีผลาอีกอันหนึ่ง
จ้ะ
พวกนี้ มันช่วยได้จริงไหมอาจารย์
คือช่วยได้ แต่ก็ต้องกินให้ถูกวิธี
ครับ
ว่าฟ้าทลายโจรกินสามวันก็ต้องหยุดสามวัน
ทำไมต้องเดี๋ยวก่อนกินสามวันต้องหยุดสามวัน
เพราะว่าตัวนี้คือพอพอ พอไปไปทำเป็นผงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย บางคนก็ทำละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างมันจะไป ตกตกอยู่ในไต
อ๋อนี่ท่านผู้ชม
จ้ะ อ่าฮะ
ก็คือ เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ต้นนี้เอามาคุยกันเรื่องนี้ก่อนเลย
ค่ะ
ฟ้าทลายโจร
ค่ะ
เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกต้นฟ้าทลายโจรบางคนไม่เคยเห็นเลยเอ๊ะฟ้าทลายโจรเป็นไงวะนี่เขาปลูกไว้หน้าบ้าน
จ้ะน้ำผ่าน
มันเป็นต้นไม้สามัญประจำบ้านนะ มันแต่ก่อนถูกนะอาจารย์นะ
เมื่อก่อนไม่มีค่าแล้วไม่มีค่า
ไม่กี่ตังค์นะต้นไม่มีค่าห้าบาทสิบบาทตอนนี้แพงเหลือเกินเนี่ยแค่เอามาปลูก
ค่ะ
นะ ก็อีกหน่อยเดี๋ยวพอมันฮิตฮิตมันก็ลงนะเพราะเขาขยายพันธุ์กันง่ายนี่มัน
ค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ไอ้ใบเนี่ยถ้าเราไม่กินคือถ้าเราไม่เอามาบดแต่เรากินสดๆเนี่ยเด็ดมาเนี่ยเอากรรไกรตัดปุ๊บมาใบหนึ่งมากินเลยได้ไหมอาจารย์
ไม่ไม่เป็นใบค่ะถ้าถ้าสมมุติว่ามีอาการเจ็บคอเป็นไข้ขึ้นมาปุ๊บเขาก็ถอนทั้งรากทั้งทั้งโคนทั้งถึงถึงยอดเนี่ยเอามาต้มกินเขาเรียกว่า
เราต้องกินยังไงฮะ ครับ หืม อ่า
เป็นสมุนไพรทั้งห้าของโบราณ
สมุนไพรทั้งห้า
จ้ะก็มี
คำว่าทั้งห้าไม่ใช่เอาห้าอย่างนะ
ไม่ใช่ทั้งห้าคือหนึ่งต้นเนี่ยถ้าก็เขาเรียกว่าทั้งห้า
ทั้งห้าของของฟ้าทะลายโจรอ่ามีอะไรบ้าง
ก็มีรากอ่ามีรากมีต้นมีเปลือกมีใบ
อืม อือฮึ
มีดอก
ครับ
อ่า
เดี๋ยวมีดอกด้วยเหรออาจารย์
มีดอกด้วย
ถ้ามันไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็ได้ใช้ได้
ก็มี มีรากก็คือถ้าถ้าคุณจะกินแบบสดๆ
สดสด
คุณต้องเด็ดทั้งต้น
ทั้งรากรากทั้งทั้งตั้งกระทั่งรากนะคะ
เด็ดมันขึ้นมาเลยที่มันมีรากด้วย
ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาทั้งราก
อ่า
ก็คือได้ทั้งห้าเขาเรียกว่าสมุนไพรทั้งห้าแบบฟ้าทลายโจรนะ
ค่ะ อ่าจ้ะ
ก็คือดึงขึ้นมามีรากก็จะมีรากมีต้นมีใบ
มีเปลือก
มีเปลือกคือเปลือกอะไรฮะอาจารย์
เปลือกเขาเนี่ยต้นเขาเนี่ยจะมีเปลือก
อ๋อต้นก็คือเปลือก
ค่ะ
อ๋อเปลือกแล้วยอดยอดเนี่ยเหรอ
ยอดนั่นนะคะยอดอ่อน
ยอดอ่อน
แต่ถ้าเราปลูกให้มันแก่ๆขึ้นมาที่ว่ามันมีดอกขึ้นมาก็ยิ่งได้ผลดีขึ้น
อ๋อถ้ามันมีดอกเล็กๆกันนะฮะอาจารย์
จ้าดอกเล็กๆสวย
เออแล้วเราก็เอาทั้งต้นเนี่ยมาทำอะไร
ๆทั้งต้นเลยมาต้ม
ต้มกี่ต้นครับอาจารย์
ต้นเดียวเนี่ย
ต้นเดียว
แล้วกินห้าวัน
เดี๋ยวไอ้ต้นเดียวนี่กินได้ถึงห้าวันเลยนะฮะ
ห้าวันต้มเพราะว่าโบราณเนี่ยเวลาเขาจะต้มยาเป็นต้นเนี่ยเขาจะมัดเป็นห้าปลอกแล้วก็เสกคาถา
อืม โอ้โหนี่ของโบราณ
<laughs> ต้องเสกคาถา
อาจารย์ห้าเปราะคือเอาต้นหนึ่งต้นมีราก
ฮะ
แล้วงอมันใช่ไหม
งอมันมันก็ทำเป็นจุบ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 ขึ้นมาแล้วก็
อ๋อ ทำงอให้มันได้ห้าเปราะ
ให้ห้าปลอกเอาเอาตอกมัดให้ได้ห้าปลอกแล้วก็
เอาตอกมัดอ่าได้หนึ่ง
แล้วก่อนก่อนจะลงก่อนจะลงต้ม
ก่อนจะลงหม้อ
ก็เสกคาถาสักหน่อยนึง
อาจารย์มีคาถาไหม
นี่ค่ะ
บอกท่านผู้ชมหน่อยฮะคาถาอะไรฮะ
คือเวลาจะเอาเอาฟ้าทลายโจรใส่ในหม้อเนี่ยเพราะนั้นปุ๊บเราก็ตั้งนะโมสามจบ
อืม ครับ
แล้วก็ สวดพุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายนะมะพะทะ
เนี่ยนะ
แค่นี้ค่ะ
พุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายนะมะพะทะ
จ้ะ
นะมะพะทะนี่ตั้งท่าหนุนท่าเลยนะท่าทั้งสี่
จ้าจ้าธาตุทั้งสี่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาไปต้ม
แล้วไปต้มแล้วก็พอกินได้หนึ่งครั้งก็แกะ
อืม
แกะเปลาะออกเปลาะหนึ่งเชือกเชือกเปลาะหนึ่งแล้วก็ต้มไปอีกกินไปอีกสี่วัน
อ๋อโอ้โหนี่
ก็เป็นห้าวัน
ผม
ห้าวันแล้วก็ทิ้งไป
ครับ
เอาไปจำเริญเขาเรียกโบราณเขาเรียกจำเริญยาอะไร
เออ จำเริญยา
เอาไปทิ้งค่ะ
อ๋อเอาไปทิ้ง
เอาถ้าอยากจะกินก็ไปทำแบบเนี้ย
คิดได้ไงเนี่ยคนโบราณท่านผู้ชมฮะ เห็นยังบางคนไม่รู้เลยนี่อันนี้ของโบราณจริง
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์อายุเท่าไหร่จะแปดแปดสิบแล้วนะ
เหลืออีกสองปีแปดสิบ
เนี่ยอีกสองปีแปดสิบนะฮะอันนี้อันนี้คนโบราณจริงนะฮะแล้วอาจารย์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแพทย์แผนไทย
จ้ะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วนะฟ้าทลายโจรก็ฟทจอ่ะ นะ มันจะต้องคือถ้ากินสดๆต้องดึงมันทั้งรากเขาเรียกว่าทั้งหมดเนี่ยคือห้าใช่ไหมสมุนไพรทั้งห้า
ค่ะ สมุนไพรทั้งห้า
ทั้งห้าคือทั้งหมดของฟ้าทลายโจรมีรากมีต้นมีใบมีเปลือกมียอดยอดเนี่ยหรือถ้ามีดอกยิ่งดีที่มันมีดอกอะนะถ้าใครปลูกแล้วก็มาหักเป็นเปาะทั้งหมดห้าเปาะ
อ่า อ่า ใช่ ห้าปอก
แล้วโบราณเขาใช้ตอกมัด
ตอกมัด
พอต้มเป็นหนึ่งครั้งกินครั้งหนึ่งก็แกะออกมาเปาะหนึ่งก็เหลืออีกสี่ฮะ
จ้ะ แล้วก็น้ำเติมไป
แล้วน้ำเติม
แล้วก็ต้มไปกินไปอีกสี่วัน
อืม ครับ
แล้วมันก็จะหาย
หายนี่คือหายอะไรครับอาจารย์โรคอะไรเอ่ยบอกได้นะ
คือการเป็นไข้
พวกไข้
การเป็นไข้เจ็บคอตัวร้อน
อ่า
อะไรเงี้ยจะหาย
ครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้วิธีฟ้าทลายโจรเรื่องอันนี้แบบสดๆนะของใบสดต้นสดรากอะไรพวกนี้แต่ถ้าที่เขาขายกันเนี่ย
สดๆค่ะ
ขายกันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
เมื่อกี้ต้นรายการเมื่อกี้เราคุยแล้วจริงๆควรจะกินยังไง
คือถ้าถ้าเป็นแคปซูล
ครับ
ก็ต้องกินเช้าสองเม็ด ถ้าคนเป็นหนักก็กลางวันสองเม็ด
อืม
เย็นสองเม็ด
ครับ
อันนี้มันก็จะเป็นลดไข้แก้เจ็บคอได้
อ่า
แต่มันใช้เวลา ใช้เวลานิดนึง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็คือเช้าสองเม็ด เย็นสองเม็ด
ถ้าเป็นน้อยก็เย็นสองเม็ดแต่ถ้าเป็นมากก็เช้าสองเม็ด
ครับ
กลางวันสองเม็ด เย็นสองเม็ด
อ๋อเช้ากลางวันเย็นไปเลย
จ้ะ
นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นโรคยอดฮิตตอนนี้ ต้องกินกินมากกว่านี้ได้ไหมอาจารย์ที่เขาบอกว่าเอาห้าเม็ดเลยห้าเช้า เที่ยงเย็นอย่างละห้า
อันนั้น อันนั้นมันก็ต้องไปอยู่ที่การที่ว่าใครธาตุอะไรธาตุอะไร อย่ากินเกินธาตุตัวเอง
เหรอฮะอาจารย์
อ่า
เอ้า อย่างนี้ที่บอกว่าสูตรกินห้าเม็ดสิบเม็ดอะไรเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะ
เพราะว่ามันต้องคนเรามันต้องมีธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุ
ครับ
มันแล้วแต่ใครเกิดธาตุไหนธาตุไหน
อ่า อืม
ต้องกินยาประจำธาตุเนี่ยอย่าอย่าให้เกินธาตุตัวเอง
ครับ
กินเกินธาตุตัวเองเดี๋ยวหัวใจวาย
อ๋อ เฮ้ย จริงป่ะอาจารย์
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวธาตุเนี่ยดูยังไงอาจารย์ เดี๋ยวถามก่อน
ธาตุเนี่ย
อันนี้อันนี้คร่าวๆนิดนึงอยากรู้นิดเดียว
คือ คือคนเราเนี่ยพอเกิดมาเนี่ย
ครับ
แวะออกมาเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไร
อืม ครับ
ขึ้นแรมอะไร
อ๋อ
อ่า ก็แล้วก็เราก็มาเทียบเอา คนโน้นธาตุไฟ คนนี้ธาตุดิน คนนี้ธาตุน้ำ
อ่า
แล้วแต่ แล้วเรา
ธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ธาตุลมอากาศธาตุ
แล้วจะกินยังไง
อ่า แล้วจะกินยังไงต้องกินตามธาตุ
อ่า เดี๋ยวโทษโทษ
อ่า
ที่ที่ตัวนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่า ตัวเนี้ยค่ะ
อันเนี้ย อันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะรู้ทั้ง สิบสอง ราศีเลย
จ้ะ
ว่าคนเกิดราศีอะไรจะตายด้วยโรคอะไรนะฮะ แล้วคุณเป็นธาตุอะไร คุณจะกินยายังไง พิกัดยาก็มีนะฮะ
จ้ะ
อย่าไปกินมั่วซั่วนะท่านผู้ชมฮะ อันนี้เรามาคุยกันเนี่ยถูกไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
อาจารย์บอกฟ้าทลายโจรเมื่อกี้ทั้งต้นเนี่ยบอกวิธีแล้ว ถ้าคุณยังไม่มีคุณไปหาปลูกเอา มันไม่ยากหรอก ไปขอพันธุ์เพาะพันธุ์เอา
ไม่ยาก ปลูกง่ายปลูกง่าย
เดี๋ยวมันแตกมันโตแตกหน่อของมันเอง ส่วนที่เป็นแคปซูลที่อาจารย์บอกว่าอะไรนะบดละเอียดกับบดหยาบ มันไม่เหมือนนี้อีก มันมีอันตรายไหมอาจารย์ เออ ถ้าไอ้บดละเอียด
มีค่ะถ้ากินมากๆไปมันก็จะไปสะสมอยู่ในไตแล้วกลายเป็นไตวาย ไตต้องล้างตรงล้างไต
บางคนเขาบอกสมุนไพรไม่ลงไต
ไตลงค่ะ
ลงเหรออาจารย์
ลง
อ้าว แล้วมันลงตับไหมฮะ
ลงทั้งไตทั้งตับนะ
เหรอ
มันก็จะมีตับม้ามหัวใจปอดเนี่ย
เนี่ย
ถ้าเรากินเกินธาตุเราเนี่ย
เหรอ อ๋
มันก็จะไปสะสม
อ อืม
แต่โบราณเนี่ยเขาเวลาจะรักษาโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าเราจะต้องครั้งแรกเลยมาถึงปุ๊บก็ต้องตรวจว่าเขาธาตุอะไรอะไรต่ออะไรก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าตรวจภายในก็คือตรวจว่าอะไรมีสะสมอยู่ เขาก็จะลุล้างถ่ายก่อนแล้วค่อยรักษาทีหลัง
อืม อ๋อ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันบางทีมันมานั่งตรวจไม่ทันแล้วอาจารย์บางคนป่วยเป็นโรคยอดฮิตเนี่ยนะ
ทันทันทัน
ฮะ
ยอดยอดฮิตก็ทัน
ก็ทันนะ
ทัน
อ่า มันก็ต้องมีวิธีอ่ะ อาจารย์เขามีวิธีตรวจนะฮะอันนี้แบบโบราณ
ค่ะ หมดโบราณ
ที่เราจะมาคุยเนี่ยเรื่องโหราศาสตร์การแพทย์ที่ต้องดูดวงด้วยนะ คือมันต้องดูวันเดือนปีใช่ไหมฮะว่าเขาธาตุอะไร
จ้าจ้า ว่าธาตุอะไร
อ่า ตอนนี้อย่างน้อยนี่ท่านผู้ชมฮะจะได้เข้าใจนิดนึงว่าวิธีการกินต้นสด แล้วก็พวกเม็ด ถ้ากินเม็ดเนี่ยก็กินกี่วันหยุดกี่วันนะอาจารย์ พวกเม็ดแคปซูล
แล้วถ้าถ้าฟ้าทะลายโจรนี่ถ้า
ย้ำอีกทีหนึ่ง
ถ้าเป็นมากๆก็กินเช้ากลางวันเย็นกินสามวันแล้วก็ต้องหยุดสามวัน
ครับ
ตอนตอนที่หยุดสามวันเนี่ยก็ต้องกินน้ำร้อนเยอะๆเพื่อไม่ให้ยามันไปสะสมในไต
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าวิธี
ล้างออกค่ะ
โอเคกินสามวันหยุดสามวัน
จ้ะ จ้ะ
ถ้ากินห้าวันได้ไหมอาจารย์ แล้วหยุดห้าวัน
มันอยู่ที่ธาตุไง
โอเค อยู่ที่ธาตุอีกแล้วเห็นไหม
มันอยู่ที่ธาตุคน
ก็คือ เอาเอาเบสิก หยุดกินสามวัน หยุดสามวัน
จ้ะ
ระหว่างหยุดก็ดื่มน้ำร้อนมากๆเพื่อให้มันไปล้างอย่าให้มันสะสม
ดูน้อยลงมา อย่าให้ไป อย่าให้มันสะสมอยู่ในอวัยวะ
อ่ะ ครับผม
จ้ะ
ถือว่าคลิปนี้เป็นเรื่องของฟ้าทลายโจรฟทจวิธีกินนะครับ ก็ได้ประโยชน์นะฮะ ก็ขอบพระคุณอาจารย์พิมพิสาอภิเมธาวัฒน์นะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวดูต่อๆไปท่านผู้ชมฮะ มันจะมีเรื่องสมุนไพรไทยอีกเยอะเลยนะฮะ ติดตามกัน วันนี้ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ